เอาครับมื้อนี้ มาพัฒนาสวน หากินข้าวป่าพร้อม นี่เด้ แปนเอิบเติบ นี่เยอะจื้อ เออ มาตรฐาน พุ้นนะ บ่อครับ บ้านต้นไม้กะฮ้างเอาละ บ้านต้นไม้ พุ้นนะ ปลา พุ้นนะ บ่อปลาครับ ลานนั่งเล่นยามมื้อแลง พาลูกพาเต้ามาหานั่งเล่นสวน พัฒนาสวนครับ เฮ็ดแนวกินข้าวกินเที่ยง เบิ่งก่อน เพิ่นได้หยังกิน โอ้ ได้หยังกินเลยอีหล่า อิหยังนี่ เอ็นบ่
จ้า
เอ็นคารูหลับ แม่ง เอ็นคารูหลับ มันจังบ่
จ้า
นี่ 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 มาครับนี่ ก้อยเอ็น จักแล้ว ถึกหินถึกไหลมั้ง บินเลยติ อยู่บ้านเอาอัน มาแต่อันกองกฐินอันหนึ่ง ได้สี่แล้วนี่ พอดีฝนเพีย ตำบักหุ่งมา โอ้ พุ่นน่ะ สุดยอดบ่พุ่นน่ะ ตำบักหุ่ง
ถ้ากี่โพก็ตำแล้ว
จังหวะ แซ่บๆ แซ่บๆ
ต้นนี่ยาว
เพีย สวนพัฒนาครับ แปลนเติบ มาตรฐาน เอา จะมีแล้วครับ จังว่ากัน